โอกาสคือเทพผู้ที่ไม่ยอมเสียเวลากับคนผู้ที่ไม่รู้จักเตรียมพร้อมนะครับ สวัสดีครับผมโจช่อง JoJoe Story เช่นเคยนะครับวันนี้มาสรุป 7 แนวคิดจากหนังสือ The Richest Man in Babylon นะครับ เมืองบาบิโลนเนี่ย เป็น แหล่งกำเนิดของการหลักการพื้นฐานในทางด้านการเงินนะครับ เป็นนครที่มั่งคั่งที่สุดใน ยุคโบราณนะพลเมืองนครบาบิโลนเนี่ยพวกเขาชื่นชมในคุณค่าของเงินนะครับและปฏิบัติตามหลักการที่ดีในการหาเงินการเก็บเงินแล้วก็ใช้เงินต่อเงินในการลงทุนนะครับ7ขั้นตอนสู่ความมั่งคั่งมีอะไรบ้างนะครับ1นะครับเก็บ 10% ให้เงินในกระเป๋าเพิ่มพูนนะครับส่วนหนึ่งของเงินทั้งหมดที่หามาได้เนี่ย เป็นของเราที่จะต้องเก็บไว้ไม่น้อยกว่า1ใน10นะครับไม่ว่าจะหามาน้อยนิดเพียงใดก็ตามหรืออาจจะมากเท่าใดก็ตามเป็นหลักของการสร้างนิสัยของเรานะครับ2ควบคุมการใช้จ่ายนะครับ เราไม่สามารถตอบสนองทุกสิ่งที่เราต้องการได้นะครับลองจำกัดขอบเขตแล้วเลือกเฉพาะสิ่งที่เราต้องการหรือว่าจำเป็นจริงๆนะครับ3ทำให้เงินทวีคูณขึ้น นะครับเงินที่เราเก็บมามันอาจจะสร้างความพอใจให้เราก็จริงนะครับแต่มันไม่ได้ ทำให้เราเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นมานะครับ อาจจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือว่าตลาดหุ้น หรือว่าทองคำตามที่เราถนัดจะเป็นธุรกิจก็ได้นะครับ 4. ป้องกันเงินของเราไม่ให้สูญเสีย เราทุกการลงทุนทุกครั้งเนี่ยเราต้องมั่นใจจริงๆว่าสิ่งที่เราลงทุนนั้นเนี่ยเรามีความรู้ในสิ่งนั้นมากพอไม่ใช่เป็นเพราะว่าเราลงทุนตามเพื่อนเราลงทุนตาม กูรูต่างๆหาคนที่เชี่ยวชาญในสิ่งนั้นจริงๆนะครับ ปรึกษาคนที่ เก่งด้านนั้นจริงๆนะครับก่อนที่จะลงทุน การลงทุนในความเสี่ยงสูงอาจจะ ผลตอบแทนสูงความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนต่ำนะครับข้อที่5จง ให้ที่อยู่อาศัยของเราเนี่ยเป็นการลงทุนนะครับ จงเปลี่ยนจากการเช่า บ้านเนี่ยอาจจะมาเป็นการผ่อนบ้านแทนแล้วก็ดูแลรักษาบ้านนั้นให้ดีให้สวยงามน่าอยู่เราจะมีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับข้อที่6นะครับจงประกันรายได้สำหรับอนาคตนะครับ การจัดสรรเงินเนี่ย ควรจัดสรรเงินไว้ล่วงหน้าในยามที่เราชรานะครับและเพื่อป้องกัน ให้ครอบครัวของเราเนี่ยได้อยู่อย่างสุขสบายนะครับใน เมื่อเผื่อไว้ในกรณีที่เราเกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับหรือจากไปก็ไม่ควรอะไรประมาณนี้นะครับข้อที่ 7นะครับจงเพิ่มพูนความสามารถในการหารายได้นะครับจงเปลี่ยนแปลงและก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับพยายามหาวิธีที่เพิ่มพูน ความสามารถในการหารายได้อย่างสม่ำเสมอ นะครับก็หวังว่า 7 ขั้นตอนนี้นะฮะก็สรุปง่ายๆเลยก็คือ 1. เก็บ 10% ของรายได้ของเราที่หามา 2. ควบคุมค่าใช้จ่ายนะครับ 3. ทำให้เงินของเรางอกเงยหรือเพิ่มพูนขึ้นนะครับอาจจะลงทุนในหุ้นตลาดหลักทรัพย์หรือว่าทองคำ นะฮะหุ้นกับตลาดหลักทรัพย์ก็เดียวกันนะครับ หรือจะเป็นธุรกิจที่เราถนัดหรือที่เรามีความรู้นะครับหรือปรึกษาผู้ที่เชี่ยวชาญด้านนั้นจริงๆนะครับข้อที่ 5 จงทำให้ที่อยู่อาศัยของเราเป็นการลงทุนนะครับอาจจะดูแลรักษาบ้านของเราให้สวยงามน่าอยู่เราก็จะพอเรามาถึงบ้านทำงานมาเหนื่อยๆก็ เจอบ้านที่น่าอยู่แล้วก็มีกำลังใจสู้งานได้ดียิ่งขึ้นนะครับข้อที่ 6 นะครับ จงประกันรายได้ของเรานะฮะ เราไม่รู้ว่าเราจะจากไปอย่างไรสมควรไหมครอบครัวข้างหลังเราจะอยู่อย่างไรอาจจะทำประกันสุขภาพประกันชีวิตเพื่อป้องกันความเสี่ยงทางด้านการเงินแล้วเก็บเงินออมไว้ เพื่อเวลา เราแก่ตัวลงมาเนี่ย อนาคตเราก็จะได้มีเงินใช้นะครับข้อที่7นะครับ จงเพิ่มพูนความสามารถของเราในการหาเงินนะครับพัฒนาตัวเองอยู่เสมอสิ่งใดที่มันช่วยให้เราหาเงินได้มากขึ้นสมมติ เรา อาจจะ เรียนภาษาอังกฤษเพิ่มไหมหรือเรียนการตลาดการเงินเพิ่มไหมนะครับการขายอะไรทักษะต่างๆมีสอนอยู่มากมายนะครับก็หวังว่า7ขั้นตอนนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังนะครับวันนี้ผม ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่ฟังมาถึงตรงนี้ผมโจช่อง JoJoe Story ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ